ไปดูคลิปหนึ่งครับที่เด็กวัย3 ขวบ เดินเล่นอยู่บนที่สูง ตกอกตกใจ แล้วก็พูดไปถึงเลยครับว่า แล้วพ่อแม่เขาปล่อยให้ลูกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไปดูคลิปกันก่อนเลยครับ หวาดเสียวมากเลยครับเนี่ยฮะดูจะร่วงจะร่วงอยู่แล้วนะครับ
หวาดเสียวมากแล้วก็ขา คือขาน้องเนี่ยอยู่ริมขอบเลยนะคะแล้วก็มีจังหวะที่น้องเหมือนจะร่วงลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะเนี้ย
แต่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆคือคลิปนี้ออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับนี่คือคลิปที่ตัดต่อครับ
ค่ะ อ่ะโอเค อ้าว
เป็นเทคนิคการลบฉากการซ้อนภาพวิดีโอครับ
เนียนมาก
งานนี้ชาวเน็ตที่เห็นก่อนเลยเนี่ยลุยคอมเมนต์กันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ลุยคอมเมนต์กันก็มีบางคนนะนี่ฮะให้เห็นเลยว่าอ๋อนี่เขาตัดต่อแบบนี้นี่เห็นไหมฮะเขาบอกว่าเกือบพลาดแล้วเกือบพลาดที่จะต่อว่าเจ้าของคลิปซะแล้วว่าเอาลูกมาปล่อยไว้แบบนี้ได้อย่างไรอ๋อเปล่าริมถนน
นี่ไง ค่ะ เฉลยแล้ว
นี่ฮะเฉลยแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของคลิปนั้นประสบความสำเร็จในการตัดต่อได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเหตุการณ์เสมือนจริงมี
ค่ะ
sound effect ด้วยนะฮะมี sound น้ำตกด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเขื่อนนี่แหละครับหลายคนก็กลัวว่าเห็นภาพแบบนี้เดี๋ยวเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นแต่บางคนเนี่ยเลื่อนมาไม่ถึงท้ายคลิป เห็นปุ๊บลุยวิจารณ์ก่อนเลยฮะนะฮะ
คอมเมนต์เลยไหม
นี่คือโลกโซเชียลของเรานะครับคุณผู้ชมครับ
จะชมดีไหมอ่ะตัดต่อดีเหลือเกินคืออินไปแล้วว่าตกใจอ่ะเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็นำคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันนะคะ